สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนครับ มือนี้นะครับพี่จ่านะครับมาเยี่ยมคอกของบ่าวตึ๋งครับบ่าวตึ๋งปทุมราชพี่น้องครับ มาเยี่ยมคอกงัวเพิ่นครับ คอกงัวเพิ่นหนาอยู่พี่น้องครับมีงัวบามันก็มีพี่น้องครับงัว งัวพอพันธุ์เพิ่นครับ มือนี้ครับบ่าวตึ๋งนะครับ เพิ่นสีแบ่งปันงัวไปหลายชุดพี่น้องครับหลายชุดครับ นี่งัวแม่ลูกครับมีงัวทองนะครับพี่น้องครับ และมีงัวแม่แยกลูกนะครับ มีสี่ชุดครับเดี๋ยวไปเบิ่งรายละเอียด แต่ละชุดน้ำกันนะครับกับบ่าวตึ๋งนะครับเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับมาเบิ่งงัวน้ำกันครับ เอางัวชุดแรกครับแม่ลูกพี่น้องครับ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องครับอยู่กับบ่าวตึ๋งครับ แม่ลูกโคมนี่ครับบ่าวตึ๋งเปิดไว้นะครับสี่หมื่นสองพันห้าร้อยครับ เปิดไว้สี่หมื่นสองพันห้าร้อยต่อรองไหนครับ แม่ลูกโคมนี่ครับลูกตัวแม่พี่น้องครับ แม่เพิ่นเป็นงัวไทยกลางครับ ถ่ายสูงร้อยยี่สิบสามบวกเนาะไอ้เนาะ ถ่ายสูงร้อยยี่สิบสามบวกลบครับ ลูกเป็นลูกตัวแม่พี่น้องครับอุ้ยหนาตับเลยลูกเพิ่น ใหญ่ครับพี่น้องครับลูกเพิ่นอ้วนๆ แข้งขาใหญ่นะครับ ที่สำคัญตอนนี้นะครับแม่เพิ่นนะครับ แม่เพิ่นผสมเจ้าพริกแดงมาแล้วครับผสมมาแล้วนะครับ ผสมหลอดมาครับมีใบมีหลอดนะครับแม่เพิ่นนะครับ ผสมวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมาครับ แม่ลูกโคมนี่ครับบ่าวตึ๋งเปิดไว้สี่หมื่นสองพันห้าร้อยครับ ต่อรองได้ครับโทรมาต่อรองครับบ่าวตึ๋งได้ครับไก่ไก่มีรถรับส่งเด้อพี่น้องครับ นิสัยดีแห้งพี่น้องครับ แม่เพิ่นเป็นงัวไทยกลางครับถ่ายสูงร้อยยี่สิบสามนะครับ หน้าที่ร้อยมันร้อยยี่สิบห้าพุ่นละสายตาวิจารณ์ <laughs> สูงอยู่นะครับลำโตยาวครับลำโตยาว ลูกสาวครับแข้งขาใหญ่แห้ง ลูกเพิ่นเคยเป็นลำปีสกินแล้วว่าแต่ว่าเศร้าดนแล้วเนาะอ้ายเนาะเศร้าดนแล้วนี่นะครับ ร่องรอยก็เริ่มสิบ่เห็นแล้วครับเพศเพิ่นเป็นเพศแดงผ้าดำครับลูกสาวเพิ่นนะครับ แข้งขาใหญ่แห้งพี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบกับบ่าวตึ๋งครับ วัยสี่เดือนนะครับลูกเพิ่นวัยสี่เดือนประมาณนี้นะครับ ตอนนี้แม่เพิ่นก็สมเรียบร้อยแล้วครับนี่ ผสมเจ้าพริกแดงแล้วครับบ่อยากให้กินนมแล้ว <laughs> เพราะลูกเพิ่นใหญ่นะครับสี่เดือนแล้วนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาบ่าวตึ๋งครับนี่ลูกสาวเพิ่น อยากเล่นนะพี่น้องครับ นิสัยดีแห้งอ่ะเบิ่งแข้งขา อุ้ยต่างมือลึงหน่อยเนาะใหญ่นะหัวตัวนี้ แข้งขาเพิ่นใหญ่ครับ โครงสร้างใหญ่ลูกเพิ่นครับ แม่เพิ่นกะนี่ครับลำโตยาวแห้งแม่เพิ่นกันเลยนะครับ งัวลูกสองนะครับเนาะงัวลูกสองนะครับนี่ลูกสองตัวนี้ครับ กติดกับเป็นลูกสามในท้องครับ แม่เพิ่น ถ่ายสูงร้อยประมาณร้อยผมพี่จ้าว่าน่าจะร้อยยี่สิบห้าอยู่นะครับสูงอยู่นะครับ นมสีเต่าหน่อยเนาะ ขาโทขาถอนมามีใหญ่ว่าครับประกันตำนี้นะครับ เพจแดงผ้าดำครับพ่วงหางสีดำครับ แม่ลูกโคบนี่ครับยกไปเลยครับสองโตนะครับ เปิดไว้สี่หมื่นสองพันห้าร้อยครับต่อรองได้ครับ ได้ไปสองแม่ครับ ที่สำคัญพี่น้องครับแม่เพิ่น สมเรียบร้อยครับสมหลอดมากครับ มีใบมีหลอดครับ เลยสนใจก็โทรมาหาบ่าวตึงครับงัวลูกสองครับตัวนี้ครับ นิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้อง นะครับ ลูกเพิ่นนี่อู้แข้งขาใหญ่แห้งนะครับ เคยเป็นลำปีสกินแล้วแต่ว่าก็เศร้าโดนแล้วนะครับ จับได้ใบได้ครับ แม่เพิ่งยังผอมจักน้อยนะครับเอาไปเลี้ยงจักน้อยก็ จะอ้วนครับ อยู่นี่กินแตะเฟือง <laughs> โอ้นิสัยดีแห้งพี่น้องเอ้ย นะครับ สำหรับโคบแรงครับผู้ใดสนใจก็โทรมาหาบ่าวตึงครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับมาเบิ่งงัวชุดที่สองครับ ตัวนี้เป็นงัวทองพี่น้องครับทองสองเดือนครับ ตัวนี้นะครับประกันทองครับ อ่าเป็นงัวไทยกลางครับสีออกจากดำดำน้ำดำแดงนะครับสีบักตันสุกพี่น้องครับ นะครับ บ่าวตึงมันเปิดไว้นะครับสองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับต่อรองได้ครับ เปิดไว้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยต่อรองได้ครับงัวตัวนี้พี่น้องครับ อ่าเป็นงัวไทยกลางครับท้ายสูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบครับ ท้ายสูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบครับ เคยมีลูกละสองโตพี่น้องครับ เคยมีลูกแล้วสองโตครับ อ่าตัวที่สามในท้องนะครับเด้อ ตัวนี้ท้องในสองเดือนพี่น้องครับตรวจท้องให้เรียบร้อยประกันท้องครับ สีออกบักตาลสุกพี่น้องครับสีแดงดำครับ ผู้ใดชื่นชอบสีนี้ครับ งัวโครงสร้างดีพี่น้องครับงัวได้ลึกนะครับได้ลึกครับ เพิ่นยังขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยพี่น้องเอาไปเลี้ยงจักน้อยครับท้องใหญ่ๆขึ้นนี่ไปตะเบิ้งพี่น้องราคาเบาๆครับ ราคาราคางัวทองครับเปิดไว้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยต่อรองได้ครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาบ่าวตึงนะครับเด้อแม่ทองสองเดือนครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังพี่น้องครับ เป็นงัวไทยกลางนะครับเด้อบ่เป็นงัวหน่อยพี่น้องครับท้ายสูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบครับ สีแดงดำครับสีออกปากตาลสุกพี่น้องครับ งัวลูกสามในท้องครับประกันท้องนะครับเด้อกำลัง มันให้กินหัวอาหารครับ วัวอยู่นี่มันกะบ่มีหญ้ามีแต่เฟืองพี่น้องครับก็กินไปก่อนครับ หญ้าบ้านผู้ใดร้ายครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงครับจังหน่อยอ้วนนี่เป็นตะเบิงครับงัวตัวนี้นะครับ งัวโพนดีอยู่ครับพี่น้องครับ งัวลึกอยู่นะครับ อ่ะกีบเล็บงามพี่น้องครับอ่ะนุ่มสีเต่าครับ นุ่มออกสีดำๆนะครับ ขาถกขาถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับเบาตึงประกันนะครับ งัวตัวเป็นเครื่องดำครับเพศสีดำนะครับ พ่วงหางสีดำครับ โครงสร้างพอดีครับตาหลังกว้างพี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นยังผอมอยู่นะครับ เอาไปเลี้ยงจักน้อยพี่น้องครับ จักน้อยเพิ่นอ้วนขึ้นจักน้อยเพิ่นท้องใหญ่ๆก็อ้วนพี่น้องครับ นมสีเต้าครับ เปิดไว้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับงัวทองสองเดือนพี่น้องครับ ตรวจ อัลตราซาวด์มานะครับเด้อประกันทองครับฟังขวาพี่น้องครับนี่ โครงสร้างใหญ่อยู่พี่น้องครับเป็นสีดำแดงครับ ดำสีหลายกว่าพี่น้อง งัวลูกสามในทองครับ เพิ่นเปิดไว้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับต่อรองได้ครับ ประกันตำนี้ประกันทองครับบ่าวตึงนะครับ อยู่ไก่ไก่โทรมาหาเพื่อนครับมีรถรับส่งครับ ห้องหน้าตาใกล้ๆพี่น้องครับ เป็นงัวเครื่องดำนะครับเด้อสำหรับชุดที่สองครับ ต่อไปไปเบิ้งชุดที่สามพี่น้องครับ พี่น้องครับมาเบิ้งงัวชุดที่สามครับกับบ่าวตึงพี่น้องปุ้ยผู้ใดมักโพนใหญ่ๆครับ ผู้ใดมักโพนใหญ่ๆครับเป็นงัวไทยครับสีแดงพี่น้องครับ ท้ายสูงร้อยยี่สิบบวกครับ เคยมีลูกแล้วสองโตครับ เปิดขึ้นมาหลายรอบแล้วครับตอนยังไม่ทันผสมพี่น้องครับ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ไอ้ เพิ่นเปิดไว้สองหมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้องบุ้ยราคานี่ครับ งัวโพนใหญ่ๆสิพี่น้อง เปิดไว้สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับราคานี่ครับต่อรองได้อีกเพิ่นว่าครับ ไก่ไก่มีรถรับส่งครับพี่น้องครับ บุ้ยหนาสื่อแห้งพี่น้องครับ งัวโพนใหญ่ลำโตยาวครับลึกแห้งตัวนี้ หนังหนาครับ เป็นงัวไทยครับไทยสูงร้อยยี่สิบบวกได้เนาะ เคยมีลูกแล้วสองโตครับ เคยมีลูกแล้วสองโตนะครับตอนนี้สถานะเพิ่นยังท้องว่างอยู่ครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วหลายรอบครับเจ้าของเก่าเพิ่นก็อยากขายกับบ่ได้ผสมมาพี่น้องครับ เป็นงัวเครื่องดำครับเพศสีดำนะครับพ่วงหางสีดำครับ อู้อ่างทองดีแห้งครับงัวตัวนี้นะครับ นมสีเต่าครับ ขาถกขาถอนบ่มีหน่อยเนาะ บ่มีเพิ่นประกันตำนี้ครับพี่น้องครับ เพิ่นประกันตำนี้ครับพูนนะครับ เป็นงัวเครื่องดำครับเบ้าตากระสีดำครับ ปลายหูขอบหูสีดำพี่น้องครับ ดำครบเครื่องครับงัวตัวนี้ครับ พี่จ่ามักโพนเพิ่นเหรอครับมึงเนี่ยบุ้ยโพน นะครับ กีบเล็บพี่น้องครับงามครับปกตินะครับงามครับกีบเล็บเพิ่น นมสีเต่าครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาบ่าวตึงครับเปิดราคาเบาๆเบาแห้งพี่น้องครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ เพจสีดำปึ๊ดนะครับ นี่ผู้ใดชื่นชอบครับงัวโพนใหญ่ๆพี่น้อง บ่ผิดหวังครับตัวนี้ครับโพนใหญ่พี่น้อง มึงครับงัวนี้ใสดีพร้อมครับมึงหน้าตายไกลครับ จมูกสีดำครับเบ้าตาขอบตาสีดำพี่น้อง นะครับงัวนี้ใสดีครับมึงหน้าตาครับ งัวไทยครับ อุ้ยโพนอ่างลางเลยพี่น้องมึงเนี่ยโพน บ่ต้องไปเพี้ยนยากครับงัวตัวนี้ เอาไปกับผสมเลยเลยครับเลี้ยงต่อเลยเอาลูกเอาเต่ามาเลยพี่น้องครับ ราคาเบาๆครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยต่อรองได้ครับ งัวเคยไปลูกแล้วสองโตพี่น้องนะครับ นิสัยดีพร้อมครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาบ่าวตึงครับ ตัวนี้เป็นชุดที่สามพี่น้องครับ เปิดราคาเบาๆครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ งัวตัวนี้อ่างทองดีพี่น้องครับอ่างทองดีครับ งัวนิสัยดีพร้อมงัวเกิงพร้อมนะครับ อวดจังสีครับเลี้ยงง่ายพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจหรือว่าเบื้องหน้าคอกก็ได้ครับอยู่บ้านนาหว้าตำบล นาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่แถวแถวหลังโรงเรียนมัธยมปทุมราชนะครับเด้อ อ่ะต่อไปครับไปเบิ่งงัวตัวที่สี่ตัวสุดท้ายครับ งามแห้งพี่น้องครับราคานี้ครับ พี่น้องครับมาเบิ่งงัวตัวสุดท้ายครับอุ้ยหูหลายพี่น้อง งัวตัวนี้ครับแยกลูกมาพี่น้องครับเคยเป็นลูกแล้วสองตัวครับงัวตัวสีแดงเหลืองตัวนี้ครับ เป็นงัวไทยครับไทยสูงร้อยยี่สิบบวกครับ บ่าวตึงเพิ่นเปิดในราคาเบาๆพี่น้องเบาแห้งครับเปิดไว้สองหมื่นสามพันห้าร้อยเนาะบู้อายเนาะปุ้ยราคาครับ เปิดไว้สองหมื่นสามพันห้าร้อยต่อรองได้ครับ งัวนิสัยดีพี่น้องครับ เอาไว้ให้ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงเด็กน้อยเลี้ยงครับบ่ผิดหวังเลยงัวตัวนี้ครับเบิ่งเนี่ย นะครับ ถ่ายสูงร้อยยี่สิบบวกครับเป็นงัวไทยครับ เป็นงัวสีแดงเหลืองนะครับ เคยไปดูแล้วสองโตครับ ตอนนี้ยังท้องว่างหน่อยเนาะ ยังท้องว่างอยู่ครับตอนนี้ครับนมก็ยังมันยังมันลดอยู่ยังบวมอยู่พี่น้องครับ นมเพิ่นนะครับแยกลูกมาครับ ยังมีเป็นเต่าอยู่ครับกีบเล็บกับปกติครับกีบเล็บงามครับ นมสีเต่าครับ ขาถกขาถอนบ่มีครับส่วงสุดส่วงจมบ่มีครับบ่าวตึงประกันตำนี้นะครับ ซื้อไปกะอีกจังน้อยกับผสมพี่น้องครับ เพศสีดำแดงครับ แดงผ้าดำนะครับตรงกลางครับพ่วงหางสีดำครับ นมยังบวมอยู่พี่น้องครับนมสีเต่าครับนะ แยกดูมาชัดเจนบ่ครับพี่น้องครับ โอ้บ่ผิดหวังแห้งราคานี่พี่น้องเอ้ยครับมึงเนี่ย ง่วงกับโพนดีอยู่เด้ครับง่วงโพนดีครับนี่นิสัยดีพร้อมครับ เปิดไปสองหมื่นสามพันห้าร้อยครับราคานี่พี่น้องอู้เบาแห้งนะครับ ยังต่อรองได้อีกกับเบาตึงครับ ไก่ไก่มีรถรับส่งพี่น้องครับ เปิดราคาเบาแห้งครับเคยไปดูแล้วสองโตนะครับพี่น้องครับ เบิ่งหน้าตาใกล้ๆครับนี่จมูกสีดำครับหน้าตางัวไทยครับ เขาก็บ่ยาวเนาะกำลังงามเลยนะครับ เปิดไว้สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับตัวนี้ครับราคาเบาๆครับ อ่างทองดีพี่น้องครับงัวตัวนี้ครับ ยังสดครับจังน้อยเพิ่น ถือกหญ้าจักน้อยเอาไปเลี้ยงจักน้อยครับงามครับงัวตัวนี้นะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาไอ้ตึงเพิ่นนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่ามีมาฝากพี่น้องสี่ชุดครับ ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาหาไอ้ตึงเพิ่นครับ อยู่บ้านนาหว้าตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ สำหรับคลิปนี้พี่จ่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม